คนแห่มาซื้อแล้วครับตอนนี้ครับ
เนี่ยใครพี่ญาตักให้อะได้เยอะ เท นี่นะเทเลย สวยมากสวยไหม
สวยงามเลย
สวยมากถ้าใครทอดได้อย่างนี้นะพี่ญาจะบอกว่าไปขายตามตลาดนัดใช่ไหมร้อยโลก็หมดร้อยโลอ่ะ
ชุดนี้ครับ สวยกว่าชุดเมื่อกี้
เทลงไปเลย
อ๋อมันจะฟู่เลยนะครับ
ใช่แล้วมันจะสวยมากเลยนะทอดออกมาแล้วสวยมาก
น้ำมัน ครับ
เอาเราให้ทอดเลยคนไหนอยากทอดมาได้นะ
อ่า
คนไหนอยากลองมาได้เลย
สอนนะครับ สอนฟรีสอนฟรี
นี่เริ่มเหลืองเล่นไหมเริ่มเหลืองเล่นไหม
ครับ
ง่ายเป็นอาชีพที่ง่ายมากเลยพี่ญาบอกสอนไปรวยหลายคนแล้ว
โอ้
รวยหลายคนแล้วที่มาเรียนกับพี่ญานะ
รวยหลายคนแล้วนะฮะที่มาเรียนนะครับ
แล้วเรียนฟรีพี่ญาไม่คิดค่าเรียน
ครับ
คนไหนไปซื้อเม็ดมะม่วงเองได้ก็ไปเลย
ครับ
ไม่ต้องมาซื้อกับพี่ญาก็ได้
นี่ครับ
ถ้าอบอบกับทอดอันไหนอร่อยกว่าทอดอร่อยกว่า
ทอดอร่อยกว่า
เออเทเลยเอออันนี้เม็ดเล็กเม็ดเล็ก มีหลายไซส์บ้านเราอ่ะ
เม็ดเม็ดใหญ่มากเลยครับ
อืมอร่อยมาก
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านฉัตรหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้ก็ จะมาอัปเดตร้านพี่ญานะครับแล้วก็จะมาแนะนำอีกเมนูนะครับวันนี้พี่ญาจะสอนอทอด เม็ดมะม่วงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเม็ดมะม่วงจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับติดตามรับชมนะครับ
มามามาเฮ้ยมันไปไหนไปนี่ล่ะ อ้าวคนไหนอยากมาหาพี่ญาอยากได้ความรู้แบบไม่ต้องเสียตังค์นะคือเราให้เลย อยากให้ทุกคนมีอาชีพที่ยั่งยืนนะถ้าเรามีอาชีพที่ยั่งยืนเราก็จะอยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลานเลย แล้วใครอยากมาหาพี่ญานะหยุดวันจันทร์ ร้านพี่ญาหยุดวันจันทร์ขายตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เปิดแปดโมงเลิกห้าโมงเย็นแต่ถ้าใครไม่อยากมาทักเข้าไปในเพจพี่ญาคนรุมได้เลย
ครับ
นะหรือใครไม่อยากมาเรียนกับพี่ญาใช่ไหม
ครับ
เรียนในออนไลน์ได้
ผมเรียนออนไลน์ได้
ในเพจพี่ญาคนรุมเข้าไปดูเลยพี่ญาจะสอนทุกวันเลยนะ
ครับ ไลฟ์สดทุกกี่โมงครับประมาณ
ไลฟ์สดสอนบ้างสอนทอดบ้างแล้วแต่เราว่างตอนไหนเราก็ไลฟ์เลย
อ๋อ ครับ
เวลาเราทอดสอนลูกค้าอยู่เราก็จะไลฟ์เลยบางทีเราก็สอนไลฟ์สด
ครับผม นี่กำลังใส่น้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันอะไรครับ
น้ำมันดอกไม้ครับ น้ำมันเมล็ดในปาล์ม
น้ำมันเมล็ด
เมล็ดในปาล์ม
ในปาล์มไม่รู้เป็นยังไงนะฮะ <laughs> ตาดอกไม้นะฮะ
ตาดอกไม้ มันจะสีขาวครับ
ครับผม นี่ดูนะครับดูถุง มันจะเขียนว่า น้ำมันพืชผ่านกรรมวิธี น้ำมันเมล็ดในปาล์มอ๋อครับผม ดอกไม้นะฮะตาดอกไม้ครับผม
ครับผม
ทอดเม็ดมะม่วงนี่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะฮะ
ครับ
ต้องใช้น้ำมันร้อนนะฮะน้ำมันเยอะเออ
เปิดแล้วเจ๊เปิดแล้ว
เปิดแรงสุดแล้วครับ น้ำมันใส่สิบห้ากิโลนี่ สามารถทอดได้ครั้งละกิโลครับ
ก็ได้ ครั้งละสิบโลแปดสิบอ่าจะได้แปดสิบโลครับทั้งหมด
อ๋อจะได้แปดสิบโล
ครับเราถึงจะเปลี่ยนน้ำมันทิ้ง
อ๋อครับผม สามารถทอดได้แปดสิบโลนะครับ
อ่านี่อันดับแรกนะเราก็ต้อง
ครับ อันดับแรก
อันดับแรกเราต้องใช้น้ำมันอะไรน้ำมันเมล็ดในปาล์มเท่านั้น
ครับ
ถ้าเราใช้น้ำมันอย่างอื่นมันจะเก็บได้ไม่นานไงแต่ถ้าเป็นเมล็ดในปาล์มมันทำให้เม็ดมะม่วงเราหอมเก็บได้นานเอามา
อ๋อ ครับอ๋อ
ไอ้น้อยเทน้อยเทเม็ดเทเม็ด
อันนี้เราสามารถเก็บได้ประมาณกี่วันครับพี่
โอ้เป็นสิบ ประมาณยี่สิบวันได้นะ
ยี่สิบวันได้ไม่ต้องแช่เย็นไม่ต้องอะไรไม่ต้องนะฮะ
อืม ไม่ต้อง มันจะหอมไงมันทำให้หอม
ครับ
เทมาเทมา
โอ้
น้ำมันร้อนแล้วลองก่อนเม็ดก่อนเม็ดก่อนเม็ดเดียวก่อน นี่นะเราลองน้ำมันเราดูเลย
ทดลองก่อน
นี่นี่นี่อย่างเงี้ยคือพอดี อย่างนี้คือน้ำมันพอดีเลยไฟพอดีเอาใส่เลยหน่อยเทมา เทมาเทมาเทไปทางนู้นนะเดี๋ยวโดนกล้องเทไปทางนู้นเออ ระวังระวัง เทลงไปเลย
อ๋อมันจะฟู่เลยนะครับ
ใช่แล้วมันจะสวยมากเลยนะทอดออกมาแล้วสวยมาก
น้ำมัน ครับ
เอากระดาษปูรอเจ๊เลย แล้วคนเลย ต้องต้องเดือดประมาณนี้นะ
คนเลย ครับ
อ่าเดือดประมาณนี้นะ คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหลืองอะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวประมาณเจ็ดนาที
เจ็ดนาทีเอง
เจ็ดนาทีคือได้
อันนี้กิโลครับพี่
สิบโล ถ้ามันแรงเกินไปเราต้องเบานิดนึง
โอ้ แต่ช่วงแรกนี่ไฟต้องแรงมากเลยนะฮะแล้วก็
ใช่ไฟแรงแล้วก็เบา
แล้วก็เบาไฟนะ
อ่านี่ประมาณนี้คือพอดีแล้ว นี่เริ่มเหลืองเล่นไหมเริ่มเหลืองเล่นไหม
โอ้ ครับได้แล้วนะฮะ
ถ้าไฟแรงมากก็คือห้านาที
อ๋อไฟแรงมากห้าที
อ่าถ้าไฟพอดีก็เจ็ดนาที
ครับ
นี่นี่เห็นไหมเริ่มเหลืองแล้ว ทอดง่ายเป็นอาชีพที่ง่ายมากอันนี้ก็ก็สร้างกำไรได้ดีมากเลยนะ
อันนี้ขายโลละเท่าไหร่ครับพี่
อ่า
ตอนนี้
คือเราส่งเขาอะนะแบบดิบๆอะโลละสองร้อยหกสิบ
แบบดิบโลละสองร้อยหกสิบ
อ่าแล้วเขาก็ไปขายต่อขีดละสี่สิบ
ครับ
โลละสี่ร้อยบาทนี่นี่พอแล้วพอแล้วไอ้หน่อยมาตักแล้วหน่อยพอ
อ่า ได้แล้วครับ
นี่นี่พอแล้วนี่คือไฟมันแรงมากไง
ครับ
ตักเลยตักเลย อ่าตักเลยนี่แค่นี้พอ ตักเลยวางวางใส่มาใส่มา วางพักไว้ก่อนเร็วๆตักไวๆตักไวๆ อันนู้นอีกอันหนึ่งเออนั่นแหละเทไปเลยเออเนี่ยได้แล้วแล้วมันมาแดงข้างบนไง
อืม
เออมันจะมาแดงข้างบน
จะมาแดงข้างบนนะครับ
ใช่ อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้อีกอันนี้สองทีพอสองอันพอ เอาแค่สีนี้นะอย่าเข้มกว่านี้นะ
อ๋อเข้มกว่านี้ไม่ได้
เข้มกว่านี้ไม่ได้ไม่สวย
ไม่สวย
มันจะออกเป็นสีเหลืองทองไง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราทอดอีกให้ดูอีกถุงหนึ่งนะ
ครับ
ให้หน่อยอีกถุงหนึ่งอยู่ไหน ฮะนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอามา นี่นี่เอามา ดึงดึงดึง
อ่าพี่ญา
เอาเอากรรไกรมาตัด
นะครับ
แบบมีเปลือกมันมันมาของมันแล้วเราไม่ต้องทำอะไร
ครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอันนั้นเป็น
แล้วเรามีเรามีที่บ้านเราขายถูก
ครับ
แบบมีเปลือกอะ
โอ้
นี่เราต้องทำอย่างนี้ก่อนเอาใส่เลยใส่เลย อันนี้ไฟพอดีนะอันนี้ไฟแรง ไฟพอดีเราก็ประมาณเจ็ดนาทีใส่เลย
อ่า
เออใส่ลงไปเลยแป๊บเดียว ไอ้หน่อยไปปูกระดาษรอเลยนะปู อ่าเนี่ยเอาไฟพอดีไม่ต้องแรงมากอันเนี้ยลองดู
ครับ
คนไหนไม่เข้าใจนะก็ทอดเลยเราให้ทอดเลยคนไหนอยากทอดมาได้นะ
อ่า
คนไหนอยากลองมาได้เลย
สอนนะครับ สอนฟรีสอนฟรีไม่ไม่มีคิดเงิน
อ่าอย่ามัวแต่รอ ถ้าเรารอนะเราก็ไม่ได้รวยสักทีไง
ครับ
เออคนไหนอยากรวยต้องลงมือทำ
ลบ
ไอ้หน่อยเทเลยกระดาษรองเลย นี่อันนี้แบบไฟพอดีไงไฟแบบไม่แรงมาก
อันนี้ไฟไม่แรง
อ่าถ้าเราทำทุกวันเราจะรู้เลยว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้เราจะรู้เลย
ครับ
ถ้าเราทำทุกวันแล้วเราจะเก่ง ต้องลงมือทำนะดูอย่างเดียวไม่ได้นะ อันนี้ประมาณเจ็ดนาทีได้นะกว่าจะสุก
เพราะว่าไฟอยู่ตัวแล้วนะฮะ
ใช่ ถ้ามันไม่เดือดเราก็เปิดไฟเนี่ยให้มันเดือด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 
ครับ
นี่แล้วเราปูกระดาษเทเลยชั้นเดียวเลยจอย อ้าวเคลียร์เลยเคลียร์เลย เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วเอากระดาษปู เคลียร์แล้วกระดาษปูซับอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาเปิดดูน่าจะเหลืองทองเลยนะ
อ๋อปู
เคลียร์ไว้แล้วก็ทิ้งไว้สามสิบนาทีหน่อยไปคนนะนี่
ปูหนึ่งครั้งก่อน
ไปคนเนี่ยเนี่ยเราก็ปูอย่างเงี้ย
แล้วก็มาทับอีกทีหนึ่ง
ใช่อันเนี้ยมันทำให้ดูดดูดน้ำมันออกไง
ครับ
นี่ ง่ายเป็นอาชีพที่ง่ายมากเลยพี่ญาบอกสอนไปรวยหลายคนแล้ว
โอ้โห
รวยหลายคนแล้วที่มาเรียนกับพี่ญานะ
รวยหลายคนแล้วนะฮะที่มาเรียนนะครับ
แล้วเรียนฟรีพี่ญาไม่คิดค่าเรียน
ครับ
คนไหนไปซื้อเม็ดมะม่วงเองได้ก็ไปเลย
ครับ
ไม่ต้องมาซื้อกับพี่ญาก็ได้
นี่ครับ พี่ญาบอกเลยไปซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ
นี่นะ เออไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับเราหรอกนี่
ครับ
เทอย่างนี้เลย
แต่มาฝึกกับพี่ญาได้นะครับมาฝึกทอดได้
มาได้พี่ญาสอนให้ฟรีเลย
ครับ
ไม่ไม่จำเป็นต้องมาซื้อเม็ดมะม่วงกับพี่ญาหรอก
ครับ
ซื้อที่ไหนก็ได้
นี่
นี่ เห็นไหมสวยไหม มันเริ่มเหลืองแล้วนะเห็นไหม
สวยงาม สวยงามครับ
อ่ามันเริ่มเหลืองแล้วเห็นปะ
สวยงามน่ารับประทานเลย
นี่แล้วก็เราก็เอากระดาษทับอีกทีนึง นี่กระดาษนะทับอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวมันเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนอบอะแต่มันไม่ได้อบนะ
ครับ
พอเดี๋ยวพอเรามาเปิดอีกครึ่งชั่วโมงนะมันจะแห้งไม่มีน้ำมันเลย
โอ้
ปิดไว้แล้วต้องเอากระด้งทับไว้อีกทีนึง จับไว้จับไว้
อันนี้ลูกลูกค้ามารอซื้อหมูแผ่นหรือว่า
ใช่ลูกค้าซื้อหมูแผ่นซื้อทุกอย่างที่บ้านเราอ่ะ
มาซื้ออะไรครับ โอ้ครับผม
ซื้อทุกอย่างเลยที่บ้านเราเพราะว่าบ้านเราขายไม่แพงไง
ครับ
บ้านเราเอาไปต่อยอดได้ ซื้อแล้วไปขายต่อได้เลยไม่ต้องทำ
นี่ครับ สองร้อยอาชีพนะครับร้านนี้
อ่าแล้วก็เอากระด้งทับไว้กระด้งทับไว้นี่นะอย่างนี้นะ
นี่
กระด้งทับไว้แล้วเดี๋ยวอันต่อไปเราจะขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับไว้
เราก็ทับไว้ประมาณ นี่ทับไว้อย่างนี้เลย ซ้อนอย่าเกินห้า
อย่าเกินห้า
อ่าถ้าเกินห้าเม็ดมันจะแตกไม่สวย
ครับ
อย่าเกินห้าชั้นอย่าเกินห้าชั้นซ้อนอ่ะ
อืม
อืม ปูไว้เลยเดี๋ยวมาเท เอานี่ทับไว้เดี๋ยวมันปลิวเดี๋ยวมันปลิว มานานแล้วมานานแล้วนะเห็นไหมเขารอคิวกัน หนูกี่ถุง
<laughs>
อ่าโอเคหนูมัดเลย
โอ้โห ตอนนี้จนจนจะไม่พอขายแล้วครับของ
เร็วๆไม่พอ ไอ้หมิวตักเลยแถมเอา
มันไม่พอเหรอฮะ โอ้โห ครับ
อันนี้เหลืองแล้วหน่อยอีกนิดเดียวได้แล้ว เบาไฟเลยอีกนิดเดียวได้แล้ว
หมูแผ่นนี่น่าจะวันละสองตันนะครับตอนนี้
ทีละคนทีละคนถุงมือมาดิ ไอ้หมิวหยิบถุงมือมา ได้ยังไอ้หน่อยได้ยังนี่เหลืองประมาณนี้สวยมาก
<laughs> ได้แล้ว สวยมากเลย
คือประมาณนี้คือสวยมากเลยนะเออเทเลย
ครับ
เทเท ไอ้ไอ้ทอดมาดิเดี๋ยวมันไม่ไม่ไปทันไม่ทันอ๋อยังยัง ยังมีอีกเยอะมึงใส่ดิช่วยใส่เดียว ช่วยตักช่วยตักช่วยตัก รอแป๊บหนึ่งเอาเอาตามคิวที่มีอย่ารับแล้วนะมันไม่มีแล้ว
ทอดครั้งที่สองนี่สวยเลยครับ สวยกว่าครั้งแรกเนาะ ครับครั้งแรกนะ
ฮะ
ครับ
อ่าโอเค เอาออกเดี๋ยว
เนี่ยครับสวยงามเลยนะครับ เหลืองสวยงาม อ๋อจะออกสีอีกนะครับ ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่นะฮะ
นี่นี่ให้ลูกค้ามัดเองให้ลูกค้ามัดเอง จะได้ไว
แล้วทีนี้อย่างหมูแผ่นนี่ใช้น้ำมันตัวเดียวกันนี้เลยใช่ไหม
คนละตัวเลยถ้าหมูแผ่นนะทอดน้ำมันตัวนี้ไม่ได้เลยนะมันจะเป็นฟองแล้วมันจะล้นออกมาเลย
อ่าต้องใช้น้ำมันตัว้ไหน
โอ
หมูแผ่นนี้ต้องใช้น้ำมันน้ำมันในนี่อย่างเดียวเลยน้ำมันพืชอะ
น้ำมันปาล์มทั่วไป
น้ำมันปาล์มน้ำมันหมูน้ำมันไก่ได้หมดหมูแผ่น
อ่า
ครับ
แต่ถ้าเป็นเม็ดมะม่วงต้องน้ำมันเมล็ดในปาล์มเท่านั้น
ตัวนี้
อืม
ห้ามทอดกับน้ำมันอย่างอื่นไม่ได้เลย น้ำมันเมล็ดในปาล์มเท่านั้น ไปยังเท นี่นะเทเลย สวยมากสวยไหม
สวยงามเลย
สวยมาก
ชุดนี้ครับ
ถ้าใครทอดได้อย่างนี้นะพี่ญาจะบอกว่าไปขายตามตลาดนัดใช่ไหม
สวยกว่าชุดเมื่อกี้
ร้อยโลก็หมดร้อยโลอ่ะ
โอ้
ร้อยโลเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่รู้ไหมถุงหนึ่งสิบโลนะถ้าเราซื้อไปสองพันหกใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดเราขายขีดละสี่สิบก็เท่ากับโลละสี่ร้อยเราเราได้กำไรโลละสองร้อยกว่าบาท
ครับ ครับ
หักค่าน้ำมันค่าแก๊สคิดไปโลละสองร้อยพอกำไร
อ๋อ
ถุงหนึ่งสิบสิบโลกำไรอะไรล่ะ
กำไรโลกำไรโลสองร้อย
คิดดิ
ครับ
เกือบเกือบสองพัน
โอ้
เอง ถ้าใครทอดสวยอย่างนี้นะทอดออกมาให้สวยอย่างนี้นะ
ครับ อ่า ทั้งแจกป้ายแจกลายเซ็นแล้วครับตอนนี้
อบอบกับทอดอันไหนอร่อยกว่าทอดอร่อยกว่า
ทอดอร่อยกว่า
อืม
สู้ทอดไม่ได้
สู้ทอดไม่ได้นี่ไง สวยไหมสวยเนาะ
สวยงาม
สวยมากแล้วยิ่งเวลาเหลืองนะเวลามันแห้งนะสวย คนเห็นเดินในตลาดเนี่ยเตะตาซื้อยังไงต้องซื้อ ถ้าไปทอดตามตลาดนัดเนี่ยยังไงต้องซื้อคนอ่ะเนี่ย
สวยงามน่าน่ากินขนาดนี้ต้องซื้อ
พี่ญานะสอนรวยมาหลายคนแล้ว
ครับ
แล้วก็หายไปแล้วรวยแล้วก็หายไปเลย
รวยแล้วก็หายไปเลยนะ <laughs>
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่เขารวยเราก็ได้บุญไง
ครับ คนเยอะจริงๆฮะ
เยอะจริงๆกำลังเดินทางมาดูดิจอดรถกันไปจอดไปนู่นเนี่ย
ครับ
ที่จอดรถยาวไปนู่นเลยนะ
ที่จอดรถตอนนี้สามารถจอดได้ยาวเลยเหรอฮะ
เต็มหมดแล้ว อืม
โอ้แต่มันจะพอจอดหรือเปล่า
ใครจะมาอย่ามาวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
คนเยอะ
วันเสาร์ที่จะมานะฮะ
อืม
ไอตัวนี้ขายสามร้อยยี่สิบ
ขายสามร้อยยี่สิบแต่ถ้าใครซื้อสิบโลเราก็ขายสามพันบาท
โอ้ครับผม อ๋อถ้าซื้อสิบโลลดลดให้
โลลดเหลือสามพันบาท
อ๋อครับผม
สามขีดร้อยส่วนมากเขาจะซื้อถุงละร้อยแล้วไปขายร้อยยี่
ครับ อันนี้ถุงละ
หนึ่งโลหนึ่งโล
ถุงละหนึ่งโล
อันนี้ร้อยหนึ่ง
อ่าหนึ่งร้อยบาท
เนี่ยเนี่ยเขาไปขายร้อยยี่
เนี่ยครับ อ๋อได้กำไรยี่สิบบาท
ได้เขาไม่ต้องทำอะไรเลยบางคนขายร้อยสี่สิบ
ครับไม่ต้องทำอะไร ครับ
แล้วแต่ตลาดแล้วแต่ตลาด อ่ะเทมาทางนี้ดิลูกเอ้ยเทหันทางนี้นี่นั่งทางนี้ เออนั่นแหละเทเลย เก็บกระดาษออกนี่น่ะน่ะไหนแม่พอเทแล้วมันจะแห้ง
โอ้แห้งแก๊กเลยนะ
อ่ามันแห้งแก๊กเลยนะเอากระดาษออกลูก
ครับ
เห็นไหมน้ำมันมันจะไปอยู่กระดาษหมดเลย
โอ้ ครับ กระดาษนี้จะซับน้ำมัน
ใช่กระดาษซับน้ำมันมันจะแห้ง นะ หมูแผ่นดิบต้องสั่งล่วงหน้าแล้วไปจองไว้กับแอดมินเลยจ้ะ พรุ่งนี้ร้านปิดค่ะปิดวันจันทร์นี่ดูเม็ดดิ นี่
โอ้เม็ดเม็ดใหญ่มากเลยครับ
กรอบ อืมอร่อยมาก
นี่ครับ
ลองชิมเนี่ย
พี่ญาว่าอร่อยมาก นี่ครับคุณผู้ชม
อยากจะได้หมูทอดอ่ะ เออหมูแผ่นแล้วก็ไม่มีเหรอ
อืม กรอบอร่อยหอม
เออเทเลยเอออันนี้เม็ดเล็กเม็ดเล็ก มีหลายไซส์บ้านเราอ่ะ
มีหลายไส้นะครับไม่เล็กสามร้อยนะครับ
เม็ดเล็กสามร้อยเม็ดใหญ่สามร้อยยี่สิบปากกาหายเลย หนึ่งนั่นไงยกอันนี้มาก่อนลูกเม็ดเผาสามปี๊บขึ้นไปตรงนู้นมา เดี๋ยวคอยดูเม็ดเผาอ่ะเม็ดเผามันเสร็จอยู่แล้ว
มากนะครับพี่ญาครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณมาก